ย้อนกลับไปประมาณ 70 ปีก่อน เดือน 11 ปีพ.ศ. 2499 ณ ชุมชนเล็กๆ ริมแม่น้ำมูล ในเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ยามเช้า ทอแสงลงมาอย่างอ่อนแรง ผ่านม่านหมอกควันไฟที่ปกคลุมพื้นที่ทำกินของผู้คนมาหลายวันแล้ว พื้นดินแตกระแหง บ่งบอกถึงความแห้งแล้งที่ยาวนานผิดปกติ ชาวบ้านส่วนใหญ่สีหน้าซีดเซียว มีแต่ความเงียบงันและเสียงไอที่ดังเป็นระยะ ในกระท่อมไม้ไผ่หลังหนึ่ง นายมีผลวิสุทธิ์และนายชูเจริญศรีผู้นำหมู่บ้านวัยกลางคนแห่งบ้านคำมูล และผู้ช่วยผู้นำกำลังนั่งฟังคำชี้แนะจากพ่อใหญ่จันทร์ผู้เฒ่าอาวุโสแห่งตระกูลผลวิสุทธิ์ และปู่แก้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านผืนดินแห่งตระกูลเจริญศรี
เฮ้อ มึงก็เห็นแล้วทิดมี ว่าหมู่บ้านของเราตอนนี้มันเป็นยังไง นี่3 ปีแล้วที่เราต้องเผชิญกับภัยแล้งหนักหน่วงเช่นนี้ และปีนี้มันหนักสุด เฮ้อ น้ำมูลก็แห้งขอด เหลือพอให้งัวให้ควายได้ดื่มกิน
เฒ่าจันทร์พูดเสียงเรียบ ดวงตาฝ่าฟาง มองออกไปยังไร่นาที่แห้งผาก
นี่น้ำมูลก็ลดจนเห็นทรายเป็นหาดแล้วพ่อใหญ่ ลำพังผู้ใหญ่ยังพอจะเอาชีวิตรอดกันได้ แต่ว่าลูกหลานมันจะเอาอะไรกินกัน นี่พวกเราก็พยายามปรับตัวสู้กับความแห้งแล้งที่นี้มานานเกินไปแล้ว เฮ้อ
ปัญหามันไม่ได้มีแค่ความแห้งแล้ง ผืนดินแถวนี้ถูกใช้งานหนัก จนหมดความอุดมสมบูรณ์แล้ว พวกเราทำนาได้แค่ปีเว้นปี ถ้าไม่ย้ายไปหาที่ทางใหม่ ที่มันอุดมสมบูรณ์ ก็ได้อดตายกันเท่านั้นนะลูกหลานเอ้ย
ปู่จันทร์เอ่ยขึ้นจากหน้ากระท่อม แกนั่งดูดยามวนใบตองแห้งพ่นควันโขมงและถอนหายใจ
การย้ายถิ่นฐานคือทางออกเดียวที่พวกเขาเลือก แต่จะไปที่ไหน นั่นคือที่สิ่งที่ต้องหารือกันอย่างเร่งด่วน ทิดชูเปิดประเด็น มือของเขากางกระดาษที่เต็มไปด้วยรอยยับยู่ยี่ ซึ่งได้มาจากสหายที่เขาทำงานรับใช้ราชการได้มาเยี่ยมเยือนเมื่อเดือนก่อน ซึ่งเพื่อนของทิดชูได้เห็นความแห้งแล้งแสนเข็ญของบ้านคำมูลและละแวกใกล้เคียง ล้วนแล้วแต่ประสบพบเจอกับภัยแล้งหนักหน่วงกันทั่วหน้า จึงได้บอกข่าวเอ่ยปากชักชวนทิดชูให้ชวนชาวบ้าน โยกย้ายถิ่นฐานไปยังจังหวัดอุดรธานี พื้นที่ที่เขาเคยไปประจำการ แต่บัดนี้เขตพื้นที่แห่งนั้นที่เคยเป็นเขตพื้นที่ของทหาร บัดนี้ทางการได้เลิกใช้ และได้ปล่อยทิ้งร้างมาหลายปี และได้จัดสรรเขตพื้นที่แห่งนั้น ให้ประชาชนเข้าถากถาง จับจองที่ดินสำหรับอยู่อาศัยและทำกินได้อย่างเสรี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอบ้านผือ นายมีถามขึ้น
เฮิมนี่ถ้าจะต้องย้าย แล้วพวกเราจะย้ายไปที่ไหนกันดี ทิดชูพ่อใหญ่เราจะย้ายไปที่ไหนกันดี
ทิดชูเปิดประเด็นมือของเขากางกระดาษที่เต็มไปด้วยรอยยับยู่ยี่ ซึ่งได้มาจากสหายที่ทำงานรับใช้ราชการ
มีข่าวมาว่า มีพื้นที่ว่างเขตบ้านผือเมืองอุดร ห่างออกไปทางเหนือโน่นละ่ะ แต่บัดนี้รัฐได้ยกเลิก และเปิดให้ประชาชนเข้าไปจับจอง ที่ดินที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ และยังไม่เคยถูกใครแตะต้องเลย ยกเว้นทหาร ที่เขาเคยใช้เป็นสนามซ้อมรบเพียงเท่านั้นล่ะพ่อใหญ่ สหายของฉันมันเป็นทหารที่เคยประจำการที่นั่น มันเลยบอกข่าวและให้แผนที่ฉันมาเผื่อพวกเราสนใจจะย้ายถิ่นฐานหนีภัยแล้ง
อืม เออ เออ อุดร มันไกลจากบ้านเรามากเลยนะ ฮ่าการเดินทางก็แสนลำบาก ทั้งไกล ทั้งอันตรายต่างๆ นานา กว่าจะเดินทางไปถึง มันคงต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยมั้งเนี่ย แถมพื้นที่มันเคยเป็นเขตทหาร ข้าเกรงว่ามันจะมีระเบิดตกค้างตามพื้นดินหรือเปล่าอะ
ใช่อยู่พ่อใหญ่ที่มันอาจจะมีระเบิดหลงเหลืออยู่ แต่ไอ้ขามเพื่อนฉัน มันว่าทหารเขาเก็บกวาดระเบิดที่อาจมีตกค้างออกไอ้หมดแล้ว ปลอดภัยแน่นอนบ่ต้องห่วงเลย มันอุดมสมบูรณ์มากหญ้าสูงท่วมหัว มีคลองน้ำซับบ่เคยแห้งเลยตลอดทั้งปี แม้ในยามแล้ง แถมมันว่าอำเภอบ้านผือฝนดีบ่เคยแห้งแล้งเลยเด้อพ่อใหญ่ ที่สำคัญ ไอ้ขามเพื่อนฉัน มันว่าสาวอุดรสวยอย่าบอกใครเลย
<laughs> แม่นบ่ละเฒ่า เอาละ ย้ายก็ย้าย ในเมื่อพวกเอ็งคิดดีแล้วว่าจะย้าย ในฐานะที่พวกเอ็งสองคนเป็นนายบ้าน ก็ไปป่าวประกาศเรื่องที่จะอพยพไปที่เมืองอุดร ให้ชาวบ้านทุกคนได้รับรู้ ครอบครัวไหนสนใจจะย้ายไปกับพวกเรา ก็ให้เตรียมตัวกันเลย ส่วนใครครอบครัวไหนไม่ประสงค์จะอพยพไปกับเรา ก็สุดแล้วแต่ แล้วเอ็งก็ยกตำแหน่งนายบ้านให้ใครก็ได้ ที่ยังจะอยู่ที่นี่ต่อ ไปจัดการเลือกกันเอาเองละกัน ให้เวลาเก็บข้าวของขึ้นเกวียนให้พร้อม 1 วัน วันมะรืนเราจะออกเดินทาง อ๋อ แล้วก็ฝากเอ็งไปนิมนต์หลวงตาที่วัดให้ด้วยนะ ว่าท่านจะย้ายไปกับพวกเราไหมทิดชู
จ้า จ้า พ่อใหญ่ เอาตามนั้นเนาะ งั้นพวกฉันสองคนขอตัวก่อนละกัน จะรีบไปบอกข่าวให้ชาวบ้าน และจะไปที่วัดต่อเลย ไหนจะไปเตรียมงัวเตรียมควาย เตรียมเกวียนไว้อีก มีหลายเรื่องที่ต้องทำ ปะ ทิดมี พวกเราไปกันเถอะ
หลังจากการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะมุ่งหน้าสู่เมืองอุดร นายมีและนายชูได้เดินทางไปยังใจกลางหมู่บ้าน เพื่อการประกาศข่าวและเชิญชวนชาวบ้านคนอื่นๆ มาร่วมเดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน สองผู้นำเดินเข้าไปหากลุ่มชาวบ้านที่มารวมตัวกัน เพื่อรอซื้อหาอาหารและข้าวสารจากนายฮ้อย พ่อค้าจากต่างถิ่นมาเร่ขายของ เสียงจอแจเงียบลง เมื่อเห็นสองผู้นำเดินเข้ามาด้วยใบหน้ามุ่งมั่น
เอา เอา พ่อแม่พี่น้องชาวคำมูล นายบ้านคำมูลกล่าวขึ้นเสียงดังฟังชัด พวกเราทั้งสองตระกูลได้ตัดสินใจดีแล้ว พวกเราจะเดินทางขึ้นเหนือ ไปยังดินแดนแห่งใหม่ในเขตบ้านผือเมืองอุดร มีใครครอบครัวไหนสนใจจะติดตาม อพยพโยกย้ายถิ่นฐาน ออกเดินทางไปกับพวกข้าหรือไม่ เกิดเสียงซุบซิบนินทาขึ้นมาทันที บางคนมองด้วยความเห็นใจที่มันแล้งยาวนานขนาดนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของนายบ้านแต่อย่างใด บางคนมองด้วยความไม่อยากจะเชื่อว่านายบ้านจะตัดสินใจทิ้งบ้านทิ้งเมืองที่อยู่อาศัยกันมาหลายชั่วอายุคนไปเช่นนี้ แตงอ่อน หญิงชาวบ้านคนหนึ่งที่อดอยากปากแห้งมานาน เอ่ยขึ้นเสียงดัง
ไปอุดรเหรอจ๊ะ มันไกลมากๆเลยน่ะ ลุงมีพวกลุงกล้าหาญเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ คือหนูเป็นห่วงนะจ๊ะ เดินทางไกลขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง ไหนจะโจร ไหนจะภูตผี สารพัดอันตรายระหว่างการเดินทาง แล้วลุงรู้ได้ไงว่าที่นั่นจะดีจริงๆ
ใจเย็นใจเย็นก่อน ข้าได้ตรวจสอบมาแล้ว ที่นั่นเป็นพื้นที่ที่เพิ่งยกเลิกเขตทหาร ที่ดินอุดมสมบูรณ์ยังไม่เคยถูกใครใช้งาน หลวงท่านได้จัดสรรพื้นที่แห่งนั้น ให้ประชาชนได้เข้าจับจองถากถางทำกินและอยู่อาศัยได้โดยเสรี หากเดินทางตอนนี้คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินเดือน พวกเราจะเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่เข้าจับจองพื้นที่แห่งนั้น สหายของข้ามันเป็นทหารประจำการอยู่ที่แห่งนั้น มันเอาข่าวมาบอกข้าเมื่อเดือนก่อน และที่สำคัญมีลำห้วยที่น้ำซับผุดตลอดทั้งปี ที่นั่นคือทางรอดเดียวของเราทุกคน หากเรายังอยู่ ลูกหลานเราก็ต้องอดตายไปพร้อมกับผืนดินอันแห้งแล้งของที่นี่ ข้าจึงอยากมาเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทุกคนให้อพยพไปด้วยกัน
เราเข้าใจความกลัวของทุกท่าน หากไม่มีใครไป พวกข้าก็จะขอเป็นผู้บุกเบิกเอง หากพวกข้าไปถึง และส่งข่าวดีกลับมาได้ หวังว่าพวกท่านจะตามพวกข้าไป
สองผู้นำโค้งคำนับให้ชาวบ้าน แล้วเดินออกมาด้วยความเข้าใจ และได้ออกเดินทางไปยังวัดท้ายหมู่บ้านทันที
เดี๋ยวก่อน ลุงชูลุงมี ฉันไปด้วยนะจ๊ะลุง
ทิดมีและทิดชู มุ่งหน้าไปยังวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน เพื่อเข้าพบหลวงตาผาด พระชราผู้เป็นที่เคารพ และเป็นเจ้าอาวาสของวัดบ้านคำมูลแห่งนี้ หลวงตาผาดกำลังกวาดลานวัดอย่างสงบ เมื่อเห็นชายทั้งสองเดินมา ท่านก็หยุดยืนมองชายทั้งสองที่กำลังเดินเข้ามาก้มลงกราบ
นมัสการขอรับหลวงตา พวกกระผมตัดสินใจแล้วขอรับ เราจะอพยพไปที่เมืองอุดร และเราอยากจะขอร้อง นิมนต์หลวงตาไปกับพวกกระผมเถิดขอรับ ถ้าเกิดพวกกระผมต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือสิ่งลี้ลับระหว่างทาง กระผมก็หวังจะพึ่งบารมีของหลวงตา ช่วยปกปักรักษาคาราวานของเรา ให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกคน
ส่วนเรื่องโจรผู้ร้าย ให้เป็นหน้าที่ของปูแก้วปูจัน วิชาอาคมของพวกท่านดีพอ จะใช้ต่อสู้กับเหล่าโจรผู้ร้ายได้อยู่ขอรับ
อ้าว งั้นพวกโยมสองคนขึ้นไปคุยกับอาตมาบนกุฏิก่อนละกัน อาตมามีเรื่องต้องพิจารณาเสียก่อน จะตัดสินใจนะโยม
หลวงตาผาด ทิดชู ทิดมี สองผู้นำแห่งบ้านคำมูล ได้ขึ้นไปคุยกันบนกุฏิของหลวงตาผาดอยู่พักใหญ่ ก็ได้ข้อสรุป หลวงตาผาดตัดสินใจอพยพไปกับกองคาราวาน ทิดชูดีใจเป็นอย่างมากที่หลวงตายอมอพยพไปด้วย เมื่อได้ข้อสรุปแล้วสองคนก็ลากลับ ไปเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของ เตรียมควายเตรียมเกวียนให้พร้อมสำหรับเดินทางไกล หลังจากนั้นช่วงหัวค่ำหลวงตาผาดตัดสินใจอพยพไปกับกองคาราวาน ได้เรียกประชุมคณะพระสงฆ์และได้ทำพิธีแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ขึ้นแทนตัวท่านเอง และถือว่าการเดินทางไกลในครั้งนี้ของท่าน จะเป็นการเดินธุดงค์ครั้งสุดท้ายของหลวงตาผาดในช่วงบั้นปลายของชีวิต ภายใต้ร่มกาสาวพักตร์ ในค่ำคืนนั้นหลวงตาผาดเหม่อมององค์พระประธานองค์ใหญ่ภายในโบสถ์แล้วนั่งหลับตาเข้าฌานไปด้วยความสงบ
นายมีและนายชู ตัดสินใจขั้นสุดท้ายที่จะละทิ้งถิ่นฐานเดิมในอุบลที่แห้งแล้ง เพื่อมุ่งหน้าสู่อุดรธานี สองผู้นำได้ประกาศข่าวการอพยพแก่ชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครตัดสินใจไปด้วยมากสักเท่าใด รวมๆแล้วขบวนอพยพได้ราว 30 ชีวิต 4-5 ครอบครัว รวมทั้งสองตระกูล ผู้นำบ้านคำมูล ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้ว รวมถึงแตงอ่อน ก็ตัดสินใจไปด้วยในวินาทีสุดท้าย พวกเขานิมนต์หลวงตาผาดให้ร่วมเดินทางไปด้วย เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ ในการเดินทางที่เสี่ยงภัย ไม่ว่าจะเป็นภูตผี อาถรรพ์ป่าเขา โจรร้าย อันตรายต่างๆ นานาที่รอพวกเขาอยู่ ทิดมีและทิดชู เตรียมเกวียนสองเล่ม เครื่องมือบุกเบิก และเสบียงอย่างเร่งด่วน เพื่อให้พร้อมสำหรับการออกเดินทางในอีก2 วันข้างหน้า และแล้วเวลาแห่งการบุกเบิกก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในรุ่งเช้าของวันออกเดินทาง ขบวนเกวียนคาราวานอพยพ ได้รวมตัวกันตั้งขบวนเกวียน เตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทาง ที่หน้าบ้านของตาจันหลายคนได้นำข้าวของเครื่องใช้ติดตัวไปเล็กน้อย เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือถักถาง หม้อไห ข้าวสารอาหารแห้ง และข้าวเปลือกสำหรับทำพันธุ์ข้าว ที่มีเพียงเล็กน้อย เท่าที่จะรวมกันมาได้ ชาวคณะต่างรู้สึกตื่นเต้น ทั้งกังวลอยู่ในที ต่างก็พูดคุยกันไปต่างๆ นานา ทิดมี ทิดชู ปูจัน ปูอิน กลุ่มผู้นำได้รวมกันทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนออกเดินทางไกลไปจากบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยอยู่ หลวงตาผาดได้นำสวดทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า
หลวงตาขอรับ ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเดินทางร่วมเดือน จัดวางขึ้นเกวียนครบถ้วนแล้วขอรับ ทั้งข้าวสาร ยาตำราของหลวงตา และปัจจัยสี่ที่พอจะหาไปได้ น้ำท่าก็บรรจุใส่โอ่งไว้แน่นหนา พร้อมออกเดินทางขอรับ ขอบใจมากนะโยม อาตมาฝากวัดด้วยนะโยม ช่วยดูแลอุปัฏฐากหลวงพ่อบุญมีด้วยนะโยมทา
หลวงตาเจ้าขา ยายแก่แล้ว เดินทางไกลคงไม่ไหว ขออยู่เฝ้าบ้านที่นี่จนกว่าจะหมดลมหายใจไป แต่ใจของอีฉันจะส่งตามหลวงตาไปทุกแห่งหน ขอหลวงตาเมตตาจงคุ้มครองทุกคนที่ออกเดินทางด้วยเถิด สาธุ
โยมมีเอ้ย ไม่ต้องกังวลใจไป อาตมาฝากให้หลวงพ่อบุญมี อยู่ดูแลญาติโยม คอยเป็นเสาหลักทางจิตใจในพระพุทธศาสนาต่อไป ให้ตั้งมั่นในความดี อดทน และไม่ทิ้งศาสนา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีในเช้านั้น หลวงตาผาดได้กล่าวอำลาแก่บรรดาชาวบ้านทั้งหลายที่มารอส่ง และทุกคนต่างยกมือไหว้ล่ำลากัน ทิดชู ทิดมี ได้ล่ำลาผู้เฒ่าผู้แก่ที่มารอส่งเช่นกัน แล้วขบวนคาราวานก็ได้ออกเดินทางในที่สุด เหตุการณ์การเดินทางของคณะอพยพหนีภัยแล้งจะเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป